วายผ้าห่มพระพุทธรูป วัฏโทโหติวันนโท นะวัฏโทโหติวันนโท เราได้ถวายผ้าห่มผ้าห่มท่อนสบาย สบงจีวร ถวายผ้าอาภรณ์สบงจีวรผ้าห่มผ้าสบายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรและพระพุทธรูปเนี่ย ท่านถือว่าได้ วันนะ ได้ผิวพรรณ ได้มีความผ่องใส นะปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า ผิวพรรณออร่า นะก็คือ ผิวเนียนผิวผ่องใส เพราะอานิสงส์พลานิสงส์ปัจจัยที่เราได้ถวายผ้า ผ่อนท่อนสบายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร และก็ ถวายผ้าห่มแด่พระพุทธรูปดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นตามคตินิยมที่เราได้ศึกษากันมาเนี่ย เป็นอานิสงส์ทั้งนั้นเลยนะวันนี้ ถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่คุณโยมทั้งหลายได้เกิดปุพพเจตนา นะมุญจนะเจตนา แล้วกลับไปก็ได้อปราประเจตนาเกิดปีตินะปีติยินดีในบุญกุศลที่เราได้สร้างไว้ในบวรพระพุทธศาสนา วันนี้ญาติโยมทั้งหลาย หลายท่านก็เคยมานะที่วัดสังเวชวิทยารามของเรา
หลวงพี่
วัดสังเวชวิทยารามสังเวชมาจากคำว่าสังเวคะ
เขาอยู่วัดหลวงพี่ อยู่ประเรียนธรรมเก้า
นะสังเวคะ
สึกไปเป็น
แปลว่าตื่นรู้
นะ
นะแปลว่าตื่นรู้ ไม่ได้หมายถึงความเศร้าสร้อยเสียใจนะให้โยมเข้าใจไว้
เอา พี่
เราจะได้ยินศัพท์ คำว่า สังเวชนียสถาน ใช่ไหมสี่ตำบล ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาและ
แก้วหนึ่ง
ดับขันธปรินิพพานเขาเรียกว่าสังเวชนียสถาน
หลวงพี่ไม่เอา ครบแล้ว
สถานเป็นที่กำหนดแห่งการตื่นรู้ คำว่าตื่นรู้ในที่นี้ก็คือไม่ประมาทในชีวิต เห็นไหม มาจากคำว่าสังเวคะสังเวชนี่มาจากคำว่าสังเวคะ แปลว่าตื่นรู้ ถ้าเทียบภาษาอังกฤษเบาๆก็คือ awakening นะ awakening awakening temple หมายถึงอารามแห่งการตื่นรู้ไม่ใช่หลับไหล ไม่ใช่หลงระเริง ไม่ใช่ประมาทในชีวิต วันเวลาลดน้อยถอยลงไป มีสิ่งใดเป็นประโยชน์ โปรดรีบทำซะ นี่แหละความหมายที่แท้จริงของวัดสังเวชวิทยารามของเรา คือตื่นรู้และไม่ประมาทในชีวิต วันนี้ญาติโยมทั้งหลายมาวัดแห่งการตื่นรู้ ไม่ประมาทในชีวิต ได้สั่งสมเสบียงทาน เพื่อเป็น พลวะปัจจัยเป็นอานิสงส์หนุนส่งไปในภพหน้าชาติหน้าในอนาคตการ จนถึงบรรลุพระนิพพานใน อนาคตการทั้งใกล้และไกลขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละท่าน ถือว่าท่านทั้งหลายได้สั่งสมคุณงามความดีได้สั่งสมบุญบารมีพร้อมทุกสิ่งทุกประการแล้ว อาตมาภาพในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยาราม ในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งหลาย ขออนุโมทนาในกุศลบุญญาราศี นะที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปในครั้งนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายที่คุณโยมได้ทำมาโดยลำดับ ได้สั่งสมมาโดยลำดับ และก็ได้สั่งสมในวันนี้เพิ่มขึ้น จงเป็นพระวะปัจจัยหนุนส่ง นะให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ซึ่งนำโดยคุณครู นะ คุณกวินพัฒน์เอกวีรพัฒน์ คุณครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา คุณโยมรัตนพลภักดี จากบริษัท King Power และศิษยานุศิษย์ โดยเฉพาะจากศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอบุญกุศลทั้งปวงทั้งหลายเหล่านั้นจงมาเป็นพระวะปัจจัย ปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีความสุขใน สุขของสมบัติในมนุษย์และสมบัติในสวรรค์ ในอนาคตการต่อไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละโดยทั่วกันทุกท่านด้วยเทอญ สา
อ่ะโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะใช้ใจเนาะ
ตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ปิโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังเต อัตตลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโห ทัสสหสัพเพ หิยาติปิเต อัตตลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโห ทัสสหสัพเพ หิยาติปิเต อัตตลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร คาสุขิตาโห ทัสสหสัพเพ หิยาติปิ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพ สังฆานุภาเว นะสทาโส ที ภวันตุเต
ทุกคนกราบพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
พิธีแล้วเนาะเสร็จพิธีแล้ว
โยมคนไหนที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญฉัตรนะ ทำบุญฉัตรได้นะตรงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะจ๊ะโยม ใครที่ยังไม่ได้ร่วมหรืออยากจะถวายปัจจัยเพิ่มต่อยอด
ปัจจัยเพิ่มเติม
นะ
มีสายสิญจน์
มีสายสิญจน์แจก
ตามโต๊ะจีน ใช่ รถเก๋งอ่ะ กระบะเขาจะออกกระบะโต๊ะจีน แล้วรถแค่ที่จอดตรงนี้แล้วเขาเข้าออกตอนแรกเข้ามาในสะพานก็ได้